สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้าเนาะ ตัวเด่นก็คือห้ากับแปดตัวกันตัวรองก็คือหกกับเก้าเนาะห้าก็ห้าหนึ่งห้าสามห้าห้าห้าหกห้าแปดห้าเก้า แปดก็แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกแปดแปดแปดเก้า หก หกก็หกศูนย์หกสองหกห้าหกแปดหกเก้า เก้าก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าแปด สามตัวสามหกแปดเราเน้นแปดนะสามตัวท้าย หกแปดแปดแปดเก้าห้าห้าแปดสองศูนย์สองสองหกแปดศูนย์เก้าหกเก้าแปดสองสามหนึ่งเก้าสองสาม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า ดาวโจนส์เช้า ตัวเด่นแปดกับเก้าตัวกันตัวรองก็คือสองกับหนึ่งเนาะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสิบแปดหกแปดเก้าแปดห้า ต่อท้ายด้วยเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสี่เด้อมันมีเจ็ดต่อท้ายนะคะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด เก้าก็เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดต่อท้ายด้วยสี่เจ็ดกับสี่หกนะ สองก็สองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองหกสองเจ็ดสองเก้าศูนย์สอง หนึ่งนี้ก็รูดหนึ่งเนาะ สามตัวก็เก้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่สี่สองหกศูนย์สองสี่สองหกหนึ่งสี่หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองเก้าสองเจ็ด ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆปังๆเด้อคลิปของเราก็ไม่หลุดอยู่เด้อเข้าอยู่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ